ข่าวล่าสุดแจ้งว่าหลังคากับคอนกรีตทรุดตัวลงมาทับคนงานเกือบร้อยคนทุกคนเตรียมตัวรับมือให้พร้อม
Send โอ อาร์ Emergency เดี๋ยวนี้เลย
มีห้องผ่าตัดด่วนเลย
ค่ะหมอ
เร็ว
คุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้
คุณเป็นใครทำไมคนอื่นไม่เห็นคุณ
ผมเป็นยมทูต คุณศิวัตรครับเวลาบนโลกของคุณหมดลงแล้ว
จะให้มีคนตายรายวันเลยไง
ความตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่มีใครโอเคกับความตายหรอกแม้แต่หมอ เราสู้ผมไม่ยอมให้คุณเอาไปทุกคนแน่นอน
จากเคสที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เรากำลังหาทีมที่ทำได้ดีที่สุด
เมธากับปาการต้องแข่งกันถ้าใครทำผลงานได้ดีกว่าคนนั้นก็จะได้เป็นหัวหน้าแผนกศัลยกรรมคนใหม่
มาแย่งเคสหมอประการแบบนี้ไม่เป็นไรหรอครับ
คนที่จะเป็นหัวหน้าแผนกต้องเป็นผมไม่ใช่มัน เคสเนี้ยเดี๋ยวกูดูต่อเอง
แต่กูต้องรู้ว่ามันเกิดจากอะไร
ทำไมกลัวความผิดที่มึงทำไว้จะโชว์ให้คนอื่นเห็นหรือไง
เรื่องมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ตราบใดที่ผมยังเป็นหมอยังไงก็ต้องมีคนไข้ตายในมือผม อย่างน้อยผมก็ไม่ต้องคุยกับกำแพงแล้ว มีคุณช่วยฟัง ก็รู้สึกดีไปอีกแบบเนี่ย
ผมอยู่ตรงนี้มาตลอด เหมือนฝันเป็นจริงเลย ที่ชวนผมมาไม่ได้แค่จะมาเลี้ยงเค้กขอบคุณใช่ไหมครับ
ผมขอแค่ช่วงนี้ก็ได้อย่าเพิ่งมีใครตายโดยเฉพาะเคสของผม
แต่คุณรู้ใช่ไหมว่าคนจะตายมันห้ามไม่ได้
ชีวิตผมเคยง่ายกว่านี้ตอนไม่มีคุณ
ยมทูตกับมนุษย์ที่รักกันจะถูกความรักของพวกเขาเองลงโทษอยู่แล้ว
ผมจะไม่ไปเจอเขาอีกมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขามีความสุข
ใจแกบอกมันที่สมองแกสั่งแล้วอ่ะ
พี่ผู้ชายคนที่ชอบมาวาดภาพเล่นกับหนูอะเขาแวะมาหาบ้างไหม
ไม่ได้มาอีกเลยค่ะ มึงอะยังมีโอกาสเปลี่ยนใจนะเว้ยถ้ามึงอยู่ตัวคนเดียวเมื่อไหร่อะมันเป็นเพราะตัวมึงเอง
ฉันจะรักเธอให้ดีที่สุดฉันจะรักเธอเท่าที่หัวใจ ของฉันจะรัก
แกเคยนึกถึงภาพวันนั้นไหมวันที่แกได้ตั๋ววิญญาณของคุณหมอ
ออกมาคุยกันหน่อย จักรวาลแม่งไม่ใจร้ายไปหน่อย
ถึงแม้มันจะเสียใจแต่มันก็ไม่คาใจเรา
ผมดีใจมาก ที่หัวใจผมได้อยู่กับคุณ
iQIYI.